ส่งผ่านความรักให้กับสิ่งมีชีวิตรอบข้างด้วยการกอดต้นไม้อย่างแนบแน่นเป็นประจำ ทำให้กวีนามปากกาธมกร รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ กว่า สามสิบ ปีที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการจาริกในพงไพร สร้างแรงบันดาลใจให้กวีก้าวลึกเข้าไปในจิตใจ เพื่อแสวงหาความหมายของชีวิต ก่อนตกผลึกทางความคิดและกลั่นกรองออกมาเป็นกวีนิพนธ์เชิงปรัชญา เมฆาจาริก
ข้าคือท่าน ท่านคือข้าดอกหญ้าพูด มิเชื่อก็พิสูจน์ความเป็นเพื่อน เป็นหนึ่งเดียวเปลี่ยวร้างแล้วรางเลือน กลนเกลื่อนแล้วกลับกลายกลมกลืน หอมแก้มกลีบเจ้าเมื่อหนาวนั้น
สายสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ธรรมชาติ และธรรมะที่พันผูกกันอย่างลึกซึ้ง
มอบผ้าแสงตะวันให้
และเชื่อมโยงเป็นวัฏจักร
อบกอดเจ้านอน
สะท้อนผ่านหกสิบบทกวีที่ชักชวนผู้อ่านให้ออกเดินทางพร้อมหมู่เมฆ เพื่อสำรวจความเป็นไปของสรรพสิ่ง พบเห็นความไม่แน่นอนซึ่งเป็นอนิจจัง และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
ยิ่งเดินเรายิ่งเหมือนรู้ว่าเราไม่รู้ ดังนั้นเราก็ต้องเดินให้มากขึ้น เดินไปเพื่อเพื่อจะเรียนรู้ เรียนรู้ให้มากขึ้น แล้วก็พอเรียนรู้ให้มากขึ้น จากข้างนอกเราก็มาเรียนรู้กับข้างในให้มากขึ้น เมื่อเราอยู่อย่างเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเกื้อกูลกัน เราก็น่าจะรักกัน เมื่อเราน่าจะรักกันเราก็น่าจะดูแลซึ่งกันและกัน ก็คือดุลยภาพแห่งสันติสุข
กว่าครึ่งชีวิตที่ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ กวีนามปากกาธมกรก็ได้เรียนรู้และเข้าใจการทำชีวิตและจิตใจให้เบาลง โดยการละวางความไม่จำเป็นหรือความรุงรังในชีวิตนะคะ รวมถึงการประพันธ์ด้วยค่ะ ที่เลือกใช้ฉันทลักษณ์ที่ง่ายขึ้น อย่างเล่มนี้เลยค่ะ เมฆาจาริก ที่เลือกใช้เพียงกลอนสุภาพในการประพันธ์รูปแบบที่เรียบง่ายแต่สื่อความหมายได้ลึกซึ้ง ทำให้กวีเลือดสุพรรณวัย หกสิบ ปี เลือกใช้กลอนสุภาพสรรสร้างจินตภาพอันงดงามผ่านกวีนิพนธ์เล่มล่าสุด การละวางตัวตนทั้งชื่อและนามสกุลของกวี รวมถึงการไม่ใช้ฉันทลักษณ์ซับซ้อนหลากหลายเหมือนก่อน คือความตั้งใจของธมกรที่อยากเป็นอิสระจากพันธนาการ เพื่อส่งผ่านความรู้สึกอันลึกล้ำให้ผู้อ่านร่วมเดินทางอย่างไร้กรอบ
การใช้อะไรให้น้อยลง เพื่อทำอะไรให้มากขึ้น เช่นใช้รูปแบบให้น้อยลง ใช้เสื้อผ้าให้น้อยลง ใช้ สิ่งที่จำเป็นกับชีวิตให้น้อยลง เพื่อจะให้ชีวิต ทำอะไรให้มากขึ้น พอทำกับฉันทลักษณ์หนึ่งเดียว โดยให้เป็นเพียง ยานแห่งการเดินทาง แล้วก็ให้ผู้อ่านพลอยรู้สึกมองข้าม พลอยไม่ไม่รู้สึกว่าจะไปสนุกกับรูปแบบ มันก็จะสนุกกับ การ เดินทาง กับเรื่องราวกับ ความหมายได้ได้ได้มากขึ้น
กว่า สี่สิบ ปีที่หลงใหลในโลกน้ำหมึก สร้างสรรค์วรรณกรรมกว่า สามสิบ เล่มทั้งร้อยแก้ว ร้อยกรอง และบทเพลง ธมกรเคยออกผลงานโดยใช้นามปากกานี้มาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กับกวีนิพนธ์เชิงปรัชญา กว่าจะข้ามขุนเขาด้วยปลายมีดของเธอและฉัน ในปีนี้กวีเจ้าของนามปากกาธมกรมีผลงานเข้าชิงรางวัลซีไรต์ถึงสองเรื่อง โดยกวีนิพนธ์อีกเรื่องเลือกใช้ชื่อนามสกุลจริง การได้ชิงรางวัลใหญ่ของวงการวรรณกรรมไทยครั้งนี้ เป็นเหมือนการปลุกผู้หลับไหลให้ได้ตื่นมาชื่นชมธรรมชาติ โดยกวีผู้ประพันธ์เมฆาจาริกยังคงมุ่งมั่นค้นหาสัจธรรมชีวิต ผ่านการเดินทางของก้อนเมฆต่อไป แก้วตาเกตบึงกาฬ ไทย พี บี เอส รายงาน